พยาบาลครับ แล้วก็คุณหมอจบศิริราชพยาบาลนะครับ ประวัติการทำงานของคุณหมอเนี่ยคุณหมอเคยนะครับทำหลายที่มากเป็นแพทย์อาสาสมเด็จย่านะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มคอหูจมูก รับราชการอยู่โรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่คือประวัติการศึกษาของท่าน แล้วก็ประวัติการทำงานสั้นย่อๆนะครับ แล้วก็คุณหมอของเรานะครับ เคยทำธุรกิจเครือข่ายแนวนี้มาประมาณสามค่ายดังเลยนะครับ แล้วล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จทั้งทุกค่ายเลย มีรายได้หลักล้านขึ้นเลยนะครับ คิดว่าคุณหมอเก่งไหมครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับอ่ะลองมาดูกันบริษัทแรกนะครับที่คุณหมอทำบริษัทแรกครับ บริษัทไทยอินเดียนโนนิเคยได้ยินไหมโนนิบริษัทโนนิเคยได้ยินไหมครับ น้ำลูกยอที่มันสามารถรักษามะเร็งให้ยุบตัวเคยเคยได้ยินเนาะถ้าบอกว่าเคยได้ยินน่าจะเป็นรุ่นสมัย <laughs> ผมยังไม่เกิดหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็นะครับคุณหมอก็ประสบความสำเร็จตำแหน่งสูงเลยนะครับ มีรายได้เดือนละสองล้านห้าเจ็ดอ่าสองล้านห้าแสนบาทต่อเดือน ถือว่าสุดยอดมากนะครับ แล้วก็บริษัทที่สองที่คุณหมอมาทำก็คือบริษัท เอเจล Enterprise นะครับ มีรายได้เดือนละสองล้านเจ็ดแสนบาท เป็นอันดับสี่ของโลกเลย ถือว่าสุดยอดไหมอ่าถ้าสุดยอดขอเสียงตบมือให้กับคุณหมอเราหน่อยนะครับ แล้วก็บริษัทที่สามก็บริษัท บี ฮิต บี ฮิต ก็มีรายได้หลักล้านเลย เห็นไหมครับ เพราะว่าการประวัติการทำงานหรือว่าประวัติในการทำธุรกิจเครือข่ายของคุณหมอเนี่ย ถือว่าโชคโชนมาก แล้วมีประสบการณ์สูงมาก คุณหมอบอกว่าทำไมเป็นหมอปกติแล้วรวยไหมครับ รวยนะ ถูกไหมครับ รายได้จากรับราชการถือว่าเยอะแล้ว แต่คุณหมอของเราเนี่ยครับยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเจ้าของนะครับสถาบันความงามชื่อว่าสกาวคลินิกแปดสาขาในกรุงเทพ รายได้เยอะมากครับ แต่ทำไมคุณหมอต้องมาทำธุรกิจเครือข่ายด้วย คุณหมอบอกว่าผมไม่มีเวลาครับ เช้าโรงพยาบาลเย็นคลินิก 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 ชีวิตของแกก็จะหมุนอยู่แบบนี้ครับ แต่ไม่มีเวลาใช้ตังค์หรือว่ามีไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเลย ก็เลยค้นหาว่ามันมีงานไหนที่มันทำแล้วมันสามารถหยุดทำได้ ก็เลยมาพ้นค้นพบเครือข่ายนี่แหละครับนะครับ แต่บริษัทที่คุณหมอทำเนี่ยไม่สามารถเดินต่อได้ด้วยองค์ประกอบหลายอย่าง ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจสูงสุดเลยครับ อยากจะเปิดบริษัทสักบริษัทหนึ่งที่เป็นของคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในเมืองไทยและใน เอ ซี ทุกคนคิดว่าคุณหมอเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลไหมนะครับอ่ะขอเสียงตบมือให้กับคุณหมออีกสักรอบหนึ่งนะครับ ปัจจุบันคุณหมอของเราก็นะครับเป็นประธานนะครับบริหารบริษัท Success More นะครับ แต่คุณหมอไม่มาคนเดียวนะ คุณหมอมากับเพื่อนตั้งแต่สมัยป.เตรียมนะครับ คนนี้ชื่อว่านะครับ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะครับ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรเป็น ซี อี โอ โค้ชพันล้านนะครับ อาจารย์นพเนี่ยท่านเก่งเรื่องของการบริหารการวางกลยุทธ์การพัฒนาคน คนนี้เป็นคนที่สุดยอดมาก และที่สำคัญคือเป็นเจ้าของคอร์ส คอร์สอะไรครับ คอร์ส วาย ครับ เป็นคอร์สที่ปลุกพลังได้สุดยอดมากนะครับ นี่คืออาจารย์นพนะครับ แล้วก็ออกหนังสือเขาเรียกว่าอะไรนะ บ่อยเงินร้อยสู่บอสพันล้านนะครับ มาดูกันครับว่าประวัติของอาจารย์นพมีเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็คือปริญญาตรีจบปริญญาตรีจากรามคำแหงครับ แล้วก็จบปริญญาโทจากนิด้า จบจากนิด้านะครับ ถือว่ายุคนั้นนี่คือเป็นมนุษย์ทองคำเลยนะ รายได้หลักแสนเลยนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ประวัติการทำงานของอาจารย์นพเนี่ยอาจารย์นพเคยบริหารหลายบริษัทมาก ไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะครับ สินเชื่อนะครับ บริษัทเงินทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทของ เอ วัน นะครับ แต่บริษัทที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้อาจารย์นพก็คือบริษัท เอ วัน Cosmetic เคยได้ยินไหมครับ เอ วัน บริษัท เอ วัน ทำเกี่ยวกับอะไรครับ เครื่องสำอาง ถูกไหมครับ เครื่องสำอางนะครับ อาจารย์นพบริหารบริษัทเนี้ยหลักพันล้านเนี่ยสองปีซ้อน ได้รับแชมป์ เอ็ม ดี ครับสองสมัยซ้อนเลย ถือว่าสุดยอดไหมครับ ตอนนี้คือคนเก่งมาอยู่ที่ Success More เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะขอเสียงตบมือให้กับอาจารย์นพของเราหน่อย อ่ะโอเคครับ นิดนึงครับก็คืออยากจะให้ขยับมา